Mindset สำคัญกว่าความรู้ สวัสดีครับ มาพบกับรายการวิชาคนอยู่กับผมณรงค์วิทย์ แสนทองครับ เราคงเคยได้ยินคำว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ ซึ่งเป็นวลีเด็ดของนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกก็คืออัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ เพราะถ้าไม่มีจินตนาการความรู้ที่เรียนมาก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร และความรู้ใหม่ๆก็มักจะเกิดจากจินตนาการมาก่อนเสมอ แต่ในยุคนี้โลกเราเปลี่ยนไปเร็วมาก เปลี่ยนเยอะ เปลี่ยนแบบซับซ้อนมากขึ้น บางครั้งก็เปลี่ยนแบบ disruptive ก็คือหมายถึงเปลี่ยนเร็วทันที ตั้งตัวไม่ทัน เปลี่ยนแบบของเก่าๆนี้แทบจะใช้ไม่ได้เลย เอาพูดง่ายๆเหมือนเราเห็นเครื่องใช้ไฟฟ้าไหม ตกยุคกันแบบเป็นซากเป็นเศษเหล็กไปเลย ใช้ไม่ได้เลยนะ ทุกคนต้องเริ่มต้นจากศูนย์ไปพร้อมๆกัน ไม่ค่อยสนใจหรอกว่าคุณจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ เรียนมาสูงเรียนมาน้อย ผู้หญิงผู้ชาย แทบจะไม่สนใจบางเรื่องต้องกลับมาเริ่มต้นจากศูนย์พร้อมกันเลยนะ เรื่องใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นเพิ่งเกิดขึ้นวันนี้ เพราะฉะนั้นคือในอดีตที่ผ่านมาใครมีต้นทุนชีวิตอะไรมาไม่เกี่ยวเลยครับผมว่าก็อันนี้แหละเป็นเรื่องที่สำคัญ ดังนั้น คงต้องเพิ่มวลีเข้าไปอีกหนึ่งวลี นอกเหนือจากจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ก็คือ mindset สำคัญกว่าความรู้ ยุคนี้เนี่ยเราเนี่ยมักจะตกยุคเร็วนะฮะ โดยเฉพาะเรื่องความรู้ หมดอายุง่าย ความรู้บางอย่างเนี่ยมันก็หาง่ายครับ mindset หรือกรอบแนวคิดเนี่ยไปหาซื้อที่ไหนไม่ได้ ความรู้ดีๆเราก็พอซื้อได้ แล้วก็เสิร์ชหาในเน็ตได้นะครับ แต่ mindset นี่ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหน เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่คนเราต้องเริ่มต้น จากศูนย์ไปพร้อมๆกัน เหมือนเหมือนกัน ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ คนที่จะเดินไปข้างหน้าปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงได้ดีกว่าเร็วกว่าง่ายกว่า คือคนที่มีคุณลักษณะดังต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่งครับ ตั้งสติได้ก่อนคนอื่น เข้าใจยอมรับการเปลี่ยนแปลงได้เร็ว ใช้เวลาในการทำใจแป๊บเดียว ไม่โวยวายกับสิ่งที่มันหายไปที่เราเคยมีเคยสำเร็จ ไม่ต้องไปสนใจมัน แล้วก็ไม่เสียใจกับการที่ไม่มีเวลาว่า เอ้ยทำไมไม่ ไม่แจ้งล่วงหน้า ไม่บอกเราล่วงหน้า ไม่เตือนก่อน มาปุ๊บปั๊บเลย อันนี้คือ คุณลักษณะแรกของคนที่ปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงได้เร็วกว่า ก็คือตั้งสติได้ก่อนคนอื่นครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวนะฮะในการตั้งหลัก คุณลักษณะข้อที่สองก็คือคิดบวกครับ คิดบวกคืออะไร คือ มองสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นไม่ใช่ปัญหาอุปสรรค มองเป็นความท้าทาย มองเป็นโอกาส มองเป็นข้อดี และเชื่อว่าทุกคนเจอเหมือนเหมือนกัน ยิ่งถ้าเกิดเราเคยเสียเปรียบคนอื่นในเรื่องของประสบการณ์ความรู้วุฒิการศึกษาตำแหน่งหน้าที่อะไรก็ตาม เวลาเรื่องใหม่ๆมาปุ๊บเนี่ย เราต้องดีใจครับ ความเสียเปรียบของเราหมดไป ทุกคนกลับมายืน เหมือนกันก็คือเท่ากับศูนย์เหมือนกัน นะเพราะมันใหม่สำหรับทุกคนไม่ใช่เราคนเดียว แล้วคนเหล่านี้มักจะตื่นเต้นกับการที่มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาเสมอ พร้อมที่จะเรียนรู้รู้สึกตื่นเต้นถ้าเกิดทุกอย่างเหมือนเดิมไปเรื่อยๆไม่ว่าสำเร็จหรืออะไรก็ตามก็เฉยๆมันน่าเบื่อ แต่มีอะไรใหม่ๆเข้ามาทุกวันทุกวันคนแบบนี้จะรู้สึกตื่นเต้นอยากรู้อยากเห็น ใช้ประโยชน์ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่เกาะเทรนด์คุยกับเขารู้เรื่องรู้ไว้ก่อนอันนี้ก็เรียกว่าคุณลักษณะที่สองก็คือคิดบวกครับ มาดูคุณลักษณะข้อที่สามครับทำทันทีฮะก็คือทททฮะลงมือทำก่อนได้เปรียบกว่า คนกลุ่มนี้จะไม่เสียเวลาในการรอให้ทุกอย่างมันเข้าที่เฮ้ยมันคืออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวรอให้มันมีหลักสูตรออกมารอให้มีหนังสือออกมา รอให้มีโอ้โหกว่าจะรอถึงตอนนั้นนี่ก็เสียโอกาสไปเยอะละ แล้วคนเหล่านี้จะไม่อ้างความไม่พร้อมครับ เฮ้ยยังไม่พร้อมยังไม่ทำรอก่อนไม่มีตังค์ไม่มีเงินไม่มีอันเนี้ยคนเหล่านี้ก็คือส่วนใหญ่จะไม่มีข้ออ้างครับทำทันทีพร้อมไม่พร้อมทำด้วยความไม่พร้อมนี่แหละเขาจะคิดว่าอย่างนี้ ทำก่อนเนี่ยยังไงก็ได้เปรียบ เช่นทำก่อนผิดก่อนมีเวลาแก้ตัวครับเพราะคนอื่นยังไม่ได้ทำนะเราอาจจะทำผิดครั้งที่หนึ่งพอครั้งที่สองเราอาจจะไปเริ่มต้นพร้อมคนอื่นก็ได้ก็แสดงว่าเราไม่ได้เสียหายอะไรทำก่อนถูกก่อนเนี่ยอันนี้สำเร็จก่อนแน่นอนถ้าเราทำผิดนะทำก่อนทำผิดมีเวลาแก้ตัวทำก่อนถูกก่อนก็ไปก่อนคนอื่นและไม่มีใครรู้หรอกว่าไอ้ที่ถูกคืออะไรที่ผิดคืออะไรไม่ต้องกลัวเพราะนั่นคือเรื่องใหม่ๆทำไปเถอะ เพราะไม่มีใครรู้ไม่มีใครเป็นกูรูว่าเอ้ยตกลงถูกผิดคืออะไรทุกคนก็อยู่ในโหมดของการเรียนรู้ใหม่ทั้งหมดและคนกลุ่มนี้จะเชื่อว่าทำมากได้น้อย แต่ได้ผลเยอะคุ้มครับยกตัวอย่างเช่น ทดลองเรียนรู้มันสิบอย่างทดลองทำมันสิบอย่าง โอ้โหล้มเหลวไปเก้าอย่างแต่สำเร็จแค่หนึ่งอย่างนะแต่หนึ่งอย่างนั้น สำเร็จแล้ว ผลของมันเนี่ยสำเร็จเป็นสิบเท่าร้อยเท่าที่เรียกว่า สิบ เอ็กซ์ ทำเยอะแต่สำเร็จแค่หนึ่งนี่คุ้มฮะเหมือนคนทำอะไรนะสินค้ามาหลายๆตัวแต่ขายดีสักหนึ่งตัวนี่คุ้มละกำไรที่ได้มาเนี่ยไปชดเชยขาดทุนได้หมดแล้วเผลอๆกำไรเยอะด้วยอ่ะคุณลักษณะข้อที่สี่ครับคนกลุ่มนี้มักจะเริ่มปรับตัวคือ ไม่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรียนลึกเหมือนสมัยก่อนแล้วก็มักจะเรียนกว้างครับเรียนกว้างเพื่ออะไรเพื่อสแกนหาว่า แนวโน้มของเทรนด์ของโลกจะไปทางไหน นะไม่ได้แบบชอบอย่างนึงแล้วก็ลงลึกนะอยู่กับมันไม่สนใจอย่างอื่นโลกนี้ไป ก็เรียกว่าขุดหลุมลึกลงไปเมื่อไหร่นะโผล่หัวมาอีกทีนี่โลกเปลี่ยนเป็นคนละใบไปเรียบร้อยแล้วคนเหล่านี้ก็จะเริ่ม ถึงแม้จะสนใจเรื่องบางเรื่องนะลงลึกก็ตามแต่มักจะโผล่หัวขึ้นมาดูรอบๆข้างด้วยไม่ใช่ลึกทั้งวันทั้งคืนอยู่กับเรื่องนี้ไม่สนใจอย่างอื่นเลยใครคุยอะไรไม่รู้เรื่องเลยกลุ่มแรกก็คือมักจะสแกนหา ว่าอะไรที่เป็นแนวโน้มที่ควรจะไปโฟกัสมันมากขึ้น แล้วก็ถ้าเกิดลงลึกพวกนี้ก็จะโผล่ขึ้นมา ดูในภาพกว้างอยู่เรื่อยๆและที่สำคัญครับเขาจะต้องวางแผนว่าถ้าเขาลึกไปหนึ่งเรื่องนานแค่ไหน แล้วลึกแค่ไหน เขาถึงจะไม่ตกยุค คือถ้าลึกกับเรื่องที่มันเป็นเทรนด์อยู่แล้วเนี่ยไปเถอะ เพราะยิ่งลึกก็คือเทรนด์ก็ไปทางเดียวกับเรา แต่ถ้าเกิดเราลงลึกสวนเทรนด์ อันนี้เริ่มมีปัญหาโผล่ขึ้นมาอีกทีนี่อยู่คนละขั้วของโลกไปเลยนะครับ อันนี้คือคนที่มีลักษณะ ของคนที่ประสบความสำเร็จทั้งหมด สี่ เรื่องนะครับอ่ะก็คือผมสรุปให้ฟัง อีกครั้งหนึ่งก็คือ หนึ่ง ตั้งสติได้ก่อนคนอื่น สอง คิดบวกนะมองความท้าทายมองปัญหาอุปสรรคนะให้เป็นโอกาส สาม ก็คือ ทำทันทีลงมือทำก่อนได้เปรียบกว่า แล้วก็ สี่ เรียนกว้างควบคู่กับลึก ถ้าเทรนไปทางลึกเราลงลึกได้ แต่ถ้าเทรนไปทางกว้าง เราอาจจะไม่ลงลึกเราแค่โฟกัสบางเรื่องบางในช่วงเวลาหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็ต้องกลับมาอยู่ในเลนในภาพกว้างเพื่อจะไปตามเทรนด์ของโลกนะสรุปว่านอกจากจินตนาการแล้ว Mindset นี่แหละ คือสิ่งที่สำคัญกว่าความรู้ ลองดูนะครับว่าในการ เปลี่ยนแปลงในการปรับตัวแต่ละครั้งของเราเนี่ยลองย้อนกลับไปทบทวนดูก็ได้ครับ เรา เก่งเรื่องไหน เช่นเราทำใจได้เร็ว เราเป็นคนเรียนรู้ได้เร็ว แล้วเรายังต้องปรับตัวเรื่องไหน เช่นเรายังกลัวความล้มเหลวอยู่ เราชอบลงลึกกับเรื่องบางเรื่องอะลองไปปรับตัวดู ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อคิดนะครับ ลองนำไปใช้ดูเผื่อมีประโยชน์กับทุกๆท่านบ้าง ขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ